ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นชาว Roblox ทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมนายดีดิวร้อยรวยเช่นเคย อยู่เกม Roblox map Plants ปะทะซอมบี้เอ้ย Plants ปะทะ Brainrot เอ้ย ถูกแล้วเอ้ยไม่ใช่ เอามา คนอื่นเขาเล่นกันไปหมดแล้วผมเพิ่งจะมาเล่นเนี่ยหลังกระแสอุ้ย อะไรอ่ะ กระดำ ปลูกตรงไหนอ๋อ ไหนไหนคล้ายๆ Plants ปะทะซอมบี้ปะอ่ะปลูก ผมต้องรอโตด้วย เอามา อุ้ย มันกระหล่ำแน่นะวิ อะไรอ่ะ โอ้โหออกมาแล้ว โอ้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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้คืออะไรเอาไปขายเหรอ ขายไงอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ อันนี้จะใช้100เพื่อซื้อเหรอ อ๋อ ไม่โหลด อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเชี่ยหนู เชี่ยหนูมา เออ ซื้อมาได้อีกอันหนึ่งเอามากระหล่ำ อุ้ยอุ้ยหนูฟาดฟาดอุ้ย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 ฟาดฟาดเยี่ยม ไม่มีเงินแล้วอ่ะ เอามาวาง เย็ดเคยืนแอคอาร์สมาร์ทด็อกไอสัตว์ คิดว่ามึงเท่เหรอ แล้วเราจะเก็บเงินยังไงอ่ะ อ๋อเดินผ่านไปเก็บเงิน อ่ะซื้อใช่ หนูอีกตัวไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไม่ใช่ละไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาโอ้โอ้กระตุกกระตุก กระตุกเฉย อุ้ย อะไรแล้วเอ้ยแค่เดินผ่านเอง โอ้ย1,500 1,500พี่ว่าไง อะไรอะมหากาพย์มาสิมาสิว่าไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา เอาหนูออก ฮึบ เอานี่ใส่ โอเค ฮึบ เอากุ้ง <laughs> กุ้งกับแมว ไอเบรอสอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ผมรู้อยู่ไม่กี่ตัวเอง มันเอาไปขายได้ไหมเออขายอ๋อนี่ไงขายได้ ใช่ขายต้นไม้ขายเวลอด โอเค โอเคอ่ะ โอเค อุ้ยอะไรอ๋อ ตี อุ้ยพั่ว แมงมุมธรรมดามันไม่ใช่ไม้เบสบอลเหรอวะ มามามา มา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  โอ้ย 1,600แล้ว โอ้ย แน่ ปาดเอาเข้าไปเอา ยังไม่ได้ทัน กดไปโดนเฉยเลยปาดไอ้พวกเคียนี่ อุ้ย อุ้ยซื้อได้ ซื้อมาเม็ดหนึ่งเลย แล้วอยู่ไหนอะ อุ้ย ในกระเป๋า นี่ไงเมล็ด อะไรสัตว์ประหลาด อ่ะวาง โอ้ยนาทีเงี้ย นานแท้เนาะ ไม่ได้กดใจโว้ย 20,000เลยเหรอ เฮีย20,000เฮ้ยซื้อได้ เอาอะไรดีวะ อันนี้ก็ได้ ได้เท่าไหร่ ได้6 เหรียญเอง อุ้ยเฮียตัวอะไรวะน่ะ ทุบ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  เฮียตัวยังใหญ่เลย สัตว์ แม่งใหญ่จานชามกระเบื้องชามตาไก่ก๋วยเตี๋ยว ไหนตัวใหญ่อยู่ไหน นี่เหรอไม่ใช่ นี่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 ได้กี่บาทวะ มันจะได้สักกี่บาทเชียว วาง อ้าวหาย อันนี้ โอเค ได้เท่าไหร่ อู้ยเฮียได้30ยังแจ่ม แบบนี้เขาเรียกว่าแจ่มแจแดมแจ่มว้าว โอ้ อะไรอะได้เท่าไหร่15 10นี่เท่าไหร่นะนี่13เอาออก โอเคเราไปขายกันดีกว่าคุณผู้ชม มันก็เหมือนแพนปะทะซอมบี้ธรรมดาแต่ก็ถือว่าโอเค เล่นได้เล่นดีเอาขายสิ ใช่ฉันต้องการขายเบรอด โอ้สี่ ตัวอะไรแปลกๆเยอะเว้ย ไปไปไปเก็บเงินเก็บเงิน โอ้5,000ละ โอเค นี่4นี่3อันนี้แล้วกัน ไม่มีตัวแปลกๆมาอีกก็ ไอตัวนี้ อุ้ยตัวนี้เฮียตัวนี้ตำนานต้องตีต้องช่วยตี อู้จะทันไหมเนี่ยแม่งจะทันไหม จะทันไหมเนี่ยทันไหมขอทัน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 เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ตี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  อุ้ยเฮียเลยจะเยอะเลยเยอะเลยเยอะเยอะเยอะไปโอ้ยได้เว้ยได้เว้ย ไอตัวนี้อีกตัวนี้อีกตัวนี้ตีตีตี นักหวดมหาการนะรู้จักเปล่า เอานี้ออก แล้วก็ใส่ตำนานไป อุ้ย50เลย อันนี้อยู่ไหน โอ้อยู่นี่ เท่าไหร่ จะไปซ้อนกันดิ อันนี้12อันนี้13 13ดีกว่า โอเค งั้นก็ไปขายอันนี้ต่อ ขาย brainrot ขาย brainrot ขายแดกซะ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรมาน่ะ ระดับอะไร อุ้ย มหากาพย์ ตี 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 มหากาพย์ตี เราจะได้อาวุธใหม่ไหมวะท่านผู้ชม อยากได้อาวุธใหม่มากเลย ตี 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 นั่นแหละ เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย แพงอยู่เด้อ 60กว่าเนี่ย เอาวาง อุ้ย ไม่ใช่ นี่ วาง ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ โอ้ยเหี้ย 12,000มา ซื้อพืชต่อ เรามาซื้อพืชกันดีกว่าท่านผู้ชม เรามี 9,000 เราพอซื้อฟักทองว่ะ เราซื้อมาก็ได้ ซื้อมาสักอัน ฟักทองทำห่าเลยได้วะ เฮ้ย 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 โอ้ย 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 เกือบไป เกือบไปละมึง เกือบไปคุยกับรากมะม่วงแล้วไง ขาย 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 brainrot ขาย brainrot เอาเงิน เราไม่ขายอะ ขายสิ ขาย ใช่ ฉันต้องการขาย brainrot ขายเลย นั่นแหละ โอ้ กลับมา 5,000 แล้ว อุ้ย นี่มันหมี หมีไมเคิลแจ็คสัน ตึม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 เฮ้ เฮ้ โอ้ยเหี้ยเลือดเยอะว่ะ เฮ้ย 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 ไม่นะ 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 ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา อย่างนี้มันไม่ใช่หนา โว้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  อุ้ย ไอตัวนี้ ตัวนี้ แล้วหมีอะ ไม่ได้หมีอะ อ๋อ น่าจะไม่ได้ปะ ไอ้ไงหมี กูเลือดไม่งยังเยอะเลยวะ ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา อย่างนี้มันไม่ใช่หนา โอ้ย เหี้ยเลือดยังเยอะ ได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่หนา อยากได้อาวุธใหม่ชิบหายเลยว่ะ อาวุธซื้อจากไหนวะ อยากได้อาวุธอะ มันต้องมีร้านขายอาวุธปะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่หนา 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 โอ้ ไม่ทันแก อย่างนี้ก็ได้ตัวนี้มา โอ้โห ได้ละ20 โอ้20อันนี้ออก อันนี้วาง โอเค นี่วาง โอเค เก็บเงิน เก็บเงิน โอ้ เสร็จซื้อ อ่ะ วาง ช่วงทำเงินครับผู้ชม ช่วงทำเงิน มันก็เล่นเพลินดีไว้เกมเฮียนะ สุดยอด อุ้ย มันไม่มีให้ซื้อไปอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้นี่ไงร้านขายอุปกรณ์ ถังน้ำ ถังน้ำมาทำอะไรวะ ถังน้ำไปทำกิ่งน้ำ อ๋อ ลดปริมาณโต ขว้างเพื่อทำให้เบรอดตะลึง ระเบิดน้ำแข็ง น่าจะแช่แข็ง โอ้ยเทียบอะไรน่ะ ปืนกล้วยอ่ะ กล้วย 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 ส้ม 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 แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วย ส้ม เฮ้ อุ้ย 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 เฮ้ย ตำนาน เฮ้ย นี่มันตำนาน โอ้โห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  ได้ไหม ได้ เจ๋งแจ๋ว อุ้ย ได้337เองวะ ทำไมตำนานแม่งได้น้อยอย่างวะ อันนี้ นี่ ไป โอเค ตำนานได้โคตรน้อยเลย อู้ นี่มันฟักทองฮาโลวีน โอเค ขาย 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 เล่นหนุกดีว่ะท่านผู้ชม ชอบนะเนี่ย เหมือนกลับไปย้อนเล่นแพนปะทะซอมบี้อ่ะ อุ้ยเฮ้ยนี่ตำนาน ตำนาน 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 ต้องถ้วยทุบ ต้องถ้วยทุบ ตำนาน โอ้ย ไม่ไหวแน่เลยตัวเนี้ย เลือดยังเยอะเลยท่านผู้ชม 17,000 นะ ไม่น่าไหว ไม่น่าไหวนะ ไม่น่าไหวนะ ไม่ไหวนะ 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 ไม่ไหว ไม่ไหว ยังไงก็ไม่ไหวท่านผู้ชม <laughs> แทบไม่ลดลงเลย แย่จังเลย อุ้ย อ๋อ ร้านค้าพืชมาใหม่ปะ เพิ่งจะได้ 4,000 เอง โอ้ มีระดับตำนานด้วยว่ะ เย็ดเค ฮึบ เก็บเงิน เก็บเงิน เชี่ย 15,000 ละ อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ได้ตำนานมาอีกตัว 39 อันนี้20เองเหรอมันได้น้อยวะเอาไปเปลี่ยน อุปกรณ์ อยากลองซื้อดูนะ ลองซื้อไอ้ปืนกล้วยดูอะ นี่ ปืนกล้วยทำอะไรได้ มันยิงได้ปะ โอ้มันยิงได้ แต่มันมีกระสุนจำกัดอะเลย เก็บไปซื้อผักดีกว่ามั้ง ไม่ค่อยคุ้มนะ ไม่คุ้มหนาไม่คุ้มหนา ตัวอะไรอีกอะ อ๋อ โอ้แหลกแหลก แหลกสัตว์ โอ้โหโคตรแหลก ไม่ใช่แหลกธรรมดานี่แหลกผัก ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ผักเป็นสัตว์จะเป็นแหลกสัตว์อันละเฮ้ย เมื่อกี้ตำนานใช่ไหมวะ โอ้ตำนานเยอะนี่ว่ะก็เป็นตำนานมันน้อยเองวะไอ้มหากาพย์ไม่ใช่ตำนาน โอ้กระจอกงอกง่อยขายแดงหมด ขายทิ้ง โอเคซื้อพืชเพิ่มดีกว่า โอ้ย มีตัวอะไรน่าสนจุยไหมเอ่ย 25,000 เงินยังไม่ถึง ซื้อมาก่อน ปลูกเมล็ดปลูกเมล็ด เอานี้ออก ใช่ ปลูก โอเค อุ้ยไม่ปลูกว่ะ โอเค เอาปลูกไปได้เหรอเอาว่าได้แค่5เองเหรอโอ้แย่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้ไหมไม่ได้มันไม่ทันอุ้ยทันเว้ย ได้ตำนานหมวก39อุ้ย ไปโดนเงี้ย39 39นี่37นี่50นี่60นี่39อันเนี้ย นี่30อันนี้ออก แล้วก็วาง โอเค เก็บเงินเก็บเงิน ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยมีจนร่ำจนมีรวย โอเค โอ้15 ทีแล้วเฮ้ยเล่นเพลินว่ะ เพลินๆเลย ขาย เกมเชี่ยนี่เล่นไอแบบอันนี้เล่นเพลินๆเลยวะท่านผู้ชม นั่นมัน ไอ้นี่นี่ว่ะคาปูชิโน่ ใช่ป่ะไม่ใช่ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> เอ็กซิโนน่าจะใช่มั้งไอตัวนี้อุ้ย ไอหมีเวนนี่ ยิงยิง ยิงยิง ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไอหมีเวนนี่ไม่เคยได้ขี่เนี่ย <laughs> โอ้ผักผมยังไม่โตเลย รอให้ผักผมโตก่อน อุ๊ย ไม่ทัน ไม่เคยได้ไอหมีเฮี้ยนี่เลย อยากลองขยายแปลงอ่ะ 50,000เหรอให้50,000ก็น่าขยายอยู่เด้อ 50,000 50,000อีกหน่อยเดียวเอง เนี่ยอุ้ย50,000แล้ว โอ้ มันขยายได้ตั้งแต่25,000แล้ว เวรของ เวรของกรรมกรรมของเวร เวรของกรรม กรรมของเวรเฮ้ย ขาย ขายเบลอดขายเบลอด ได้อะไรมา ไม่ทันแล้วขายแดกไปแล้ว ต้องซื้อของมาปลูกซื้อของมาปลูก พืช อุ้ย ระดับมหากาพย์เลยนะเว้ยท่านผู้ชมต้องลองหน่อยแล้ว เท่าไหร่อ่ะ โอ้2 นาที ประมาณ2 นาทีประมาณโอ้โอ้โอ้เอาออกมาไหมอ่ะ 9ไม่ตัวนี้ ไอ้ได้แรงกว่า ไอหมีเฮี้ยนี่ไปแก ร้านขายของ เนี่ยอยากลองถังน้ำอ่ะเขาว่าถังน้ำมัน ช่วยผักโตเร็วปุ่ม อุ้ย ลดลงไปเยอะเหมือนกันนี่ว่า ไม่ใช่เล่นๆหนา ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเอ๊ะ ทำไมฟักทองกูเป็นสีเหลืองวะ ทำไมฟักทองฉันเป็นสีนั้นล่ะ ทำไมฟักทองฉันเปลี่ยนสีได้ โอเคโอเคเอาเงินเอาเงิน ทำเงินทำเงิน 20,000ละซื้อ อุ้ยตัวนี้ แต่พืชผมจะไม่โตเลย พืชผมยังไม่โตเลย โอ้เวแล้วเวแล้ว โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ไม่ทัน โอ้ยเพิ่งจะโตโหทานตะวันก็เพิ่งจะโตโอ้แย่ว่ะ โอเค ตัวอะไรอะ ตัวอะไร มันคืออะไร ทำไมมันรู้สึกแหลกๆ ใครคิดเหมือนผมบ้างมันแหลก โอ้โห นี่กะเอาไม่ต้องทำหาเหี่ยวอะไรกันเลยใช่ไหมเนี่ย ขายขาย ไอ้นี่อีกแล้วไอ้ฉลาม มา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  มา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  ต้องได้ได้สวย โอ้ โอเคโอเค ซื้อตาตะวันอีกอันหนึ่ง แล้วก็นี่ฟักทอง ทานตะวันวะอันนี้นี่ทานตะวัน เอาทานตะวันปลูก ก็ฟักทอง ฟักทองปลูกเอ๊ะได้ตัวตำนานเลยมา เออได้ไปจากไหนวะ ตั้ง50วางเลย7นี่ตัวนี้ของดี ตัวนี้ของดียอยักษ์การันนะ วาง ของดียอยักษ์การันวางแล้วท่านผู้ชม ทำไมบางอันของมหากาพย์มันก็ดีกว่าวะ โอ้ยเหี้ย นี่มันวานล่างทอง ต้องให้ได้หนาต้องได้หนาต้องได้หนาสวย อุ้ยอุ้ยในที่สุดกูก็ได้หมี แล้วหมีมันเท่าไหร่ อุ้ย เชี่ย โคตรแพง125ออกเลยนี่ แล้วก็เมื่อกี้ได้ร่างทองอยู่ไหนวะ ร่างทองร่างทอง อันนี้เหรอไม่ใช่ ไหนวะ นี่เหรอ อยู่ไหนอะ นี่เหรอนี่ อุ้ย125ตัวไหนดีตัวไหนดี นี่52นี่ อันนี้ออกไปเลย เอาออกไปซะ สนุกเว้ยโอ้ย โหเวลาถึงขนาดนี้แล้วเหรอ เฮ้ยนี่มันตัวเฮียอะไรอะ คือตัวอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากได้ หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้ หนูอยากได้ หนูอยากได้สวย ได้มาแล้วจ้า คือตัวอะไรเอ่ยนี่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  ถ้าอุ้ยแค่ 2K เย็ดเค เอาไอ้กล้วยนี่ออกเลย นี่ อาราท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ต้องขอ ไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า